สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องพ่อต้นตาล Channel กับช่องกุสุมาเพลินพุงนะครับ วันนี้ผมและ กุสุมาพากันมาที่วัดตะโก ครับ วัดหลวงพ่อรวยนะครับ ที่อยุธยานะครับ มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างบรรยากาศภายในวัดนะครับ ครับเราจะเดินทางไปที่เจดีย์สีทองนะครับ เพื่อจะไปกราบพระสรีระของหลวงพ่อรวยนะครับ ที่อยู่ในโรงแก้วนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่วัดตะโกครับ วัดหลวงพ่อรวย อันนี้คือทางเข้า เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่าเป็นยังไง ครับ อันนี้เป็นหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อรวยนะครับ นี้เป็นบรรยากาศภายในนะครับ ที่บรรจุพระสรีระของหลวงพ่อรวยนะครับ ครับ บรรยากาศทางเข้านะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจ และก็ให้ล้างมือนะครับ ด้วยแอลกอฮอล์นะครับ เพื่อป้องกันโรคนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในนะครับ คนก็ แห่หลั่งไหลกันมานะครับ ไม่ขาดสายเลยนะครับ คนเยอะจริงๆ เพราะว่า ไม่ใช่วันหยุด ขนาดไม่ใช่วันหยุดยังคนยังเยอะขนาดนี้นะครับ เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องพูดถึง ไม่มีที่จอดรถแน่นอนครับ แนะนำให้มาวันธรรมดากันนะครับ เป็นคาถามหาลาภนะครับ เซฟเก็บกันไว้ได้เลยนะครับ ครับวันนี้เราได้นางแบบมา2คนนะครับ นางแบบจำเป็นนะครับ2คน ครับกุสุมาเพลินพุงนะครับ กับ โยวาชาแนลนะครับ จาก2ช่อง YouTube เป็นยูทูบเบอร์เมืองไทยนี่นะครับ ไม่ใช่เมืองนอก โอเคนะครับ ครับ ตรงนี้เป็นศาลากลางน้ำนะครับ มีการทำสังฆทานกันได้ที่ศาลานี้นะครับ คนก็จะเยอะพอสมควร นี้เป็นเจดีย์นะครับ ที่บรรจุ และอันนี้เป็นโบสถ์นะครับ พระประธานในโบสถ์นะครับ สวยงาม นี่เป็นทางเข้านะครับ นี่บรรยากาศรอบๆวัดนะครับ นี่คนทำสังฆทานกันเยอะมาก ผมให้ดูบรรยากาศรอบวัดนะครับ อันนี้พระประธานนะครับ สวยงามนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ อันนี้เป็น พระทองคำนะครับ นี่หลวงพ่อโสธรนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ